สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับโค้ชเท่งวิเคราะห์บอลนะครับวันนี้ผมก็จะหยิบฟุตบอลคาราบาวขับมานะครับให้ชมกัน สาม คู่เลยนะครับวันนี้เรามาดูคู่แรกก่อนเลย ระหว่างอาร์เซนอลพบคริสตัลพาเลซอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งจะเปิดรังเจ๊ากับเอเวอร์ตันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งครั้งนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเนเต้นายทวารตัวยืนที่ติดคับทายกับบอร์นมัธไปแล้ว เช่นเดียวกันกับโอเลสซันเตอร์ซินเชนโกทาเคฮิโรมิยะเบนไวท์และริสคาโดพาลาพาลาฟิโอลีสี่แนวรับที่แท็กทีมกันเดี้ยงยกแพ้คาดว่าอาร์เตต้าเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีราฮีสเตอร์ลิงกาเบลเฮซุสกับกาเบียนมาติเนสเป็น สาม ภาษาคอยล่าสกอร์ตามสูตรเขาแหละส่วนทางคริสตัลพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์กัสเนอร์เพิ่งจะบุกเอาชนะไบรตันไป สาม ประตูต่อหนึ่งในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนความพร้อมของทีมก่อนทำศึกไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเว้นเสียจากมาเทอุสฟังซาอดัมวาตันกับซาดี้รีอาสามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวยกเข่งคาดว่ากัสเนอร์เตรียมจัดทัพในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีเอ็นเวิร์กเอ็นเคเตียออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้เอเบริซี่กับอินเมล่าซาผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมลุกด้านหลังตามระเบียบ ส่วนคู่ที่สองนิวคาสเซิลพบเบรนท์ฟอร์ดนิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวเพิ่งจะเปิดรังถล่มเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือโทษแบนเพิ่มเข้ามานะครับนอกจากคัลลัมวิกสันสเวนบอตมันเอมิดามาลามเซอร์กับนิกโป๊ปเหล่าบรรดาแข้งเรียกหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดียกเข่งคาดว่าฮาวจะวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีมิเกลอัลมิรอนอเล็กซานเดอร์อิซับกับฮาวิบานผนึกกำลังล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้ซานโดโตนารีปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามระเบียบส่วนเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะบุกพ่ายให้กับทีมเชลซีไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นเสียจากโจชัว ดาซิวามาทิอัสเยนเซนและอารอนฮิกกี้สามแข้งเลี่ยงค้างสต็อกและอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวยกเซตคาดว่าแฟรงค์เตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเควินเชอร์ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้มิเคลดัมการ์ดฟาบิโอคาวิโลกับคินยูอิสพอตเตอร์เป็นสามประสานกลางลุกคอย support อยู่ด้านหลังตามสูตรส่วนคู่สุดท้ายที่โค้ชเท่งจะหยิบมาวันนี้เป็นเซาท์แฮมป์ตันพบลิเวอร์พูลเซาท์แฮมป์ตันเพิ่งแต่งตั้งไซมอนลุกขึ้นมาเป็นกุนซือรักษาแทนรัสเชลมาตินที่ถูกปลดหลังจากพ่ายให้ยับกับสเปอร์มาศูนย์ประตูต่อ ห้า ส่วนความพร้อมของทีมยังไม่สามารถใช้งานแจ็คสตีเฟนซึ่งติดโทษแบนเช่นเดียวกันกับดอสสจวกวิลเลียมสมอตโบนกาวินบาชูนูก็ยังมีอาการบาดเจ็บขณะที่การจัดทัพส่งชุดใหญ่ลงสู้เพื่อเรียกศรัทธาตามแผน สาม สี่ สาม พร้อมวางไทเลอร์ดับลิงปอนโอนูอาชูกับคาเมรอนอาเชอร์เป็น สามประสานแดนหน้าส่วนลิเวอร์พูลเพิ่งจะเสมอเดือดกับฟูลแลมมา สอง ประตูต่อ สอง ในเกมลีกนัดล่าสุดแต่วันนี้จะได้ตัวอเล็กซินแม็กอลิสเตอร์พ้นโทษแบนกลับมาจากตัวเลือกส่วนทางแอนดูโรเบนสันที่โดนแดงตรงจากแมตช์ดังกล่าวจึงติดโทษพักแข้งเช่นเดียวกันกับอิบราฮิมาโกนาเต้และคอนเนอร์เบกลี่สองแข้งเรียกหน้าเดิมขณะที่คีมินเคลเฮเลอร์จาเลสคาวันซาวันตาลุเอนโดไทเลอร์มอร์ตันและเฟดิโกเทียซามีลุ้นลงตัวจริงตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นไงกันบ้างครับได้อะไรไปบ้างจากโค้ชเท่งวันนี้ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งให้โค้ชเท่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับ